สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกคนนะคะ มาชมกันที่วัดมังกรนะคะ หรือวัดเล่งเน่ยยี่นะคะ บรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลย
วัดมังกรกมลาวาส หรือวัดเล่งเน่ยยี่ เป็นวัดในสังกัดคณะสงฆ์จีนนิกายแห่งประเทศไทย ตั้งอยู่บนถนนเจริญกรุง ระหว่างซอยเจริญกรุง สิบเก้า และ ยี่สิบเอ็ด ในเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นที่คุ้นเคยในหมู่ชาวไทยเชื้อสายจีน และชาวจีนจากต่างประเทศ วัดนี้บางคนเรียกว่า วัดมังกร เพราะคำว่าเล่งหรือเล้งในภาษาจีนแต้จิ๋ว แปลว่ามังกร คำว่าเน่ย แปลว่าดอกบัว และคำว่ายี่ แปลว่าวัด ชื่อวัดอย่างเป็นทางการ คือ วัดมังกรกมลาวาส พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าค่ะ ติ่มซำเป็นอาหารว่างเรียกน้ำย่อยของจีน นิยมรับประทานกับน้ำชา ที่เป็นที่รู้จักกันทั่วโลก เป็นคำรวมเรียกอาหารหลายอย่าง มักเป็นอาหารจำพวกปรุงด้วยการนึ่ง เช่น ขนมจีบ ซาลาเปา ฮะเก๋า เกี๊ยวซ่า เป็นต้นค่ะ ซึ่งจะบรรจุในภาชนะขนาดเล็ก เช่น เข่งไม้ไผ่ หรือจานใบเล็ก ในร้านอาหารจีนบางร้านจะนึ่งติ่มซำไว้บนเตารอลูกค้าสั่ง ซึ่งบางร้านเนี่ยจะใส่รถเข็นหรือใส่ตะกร้าคล้องคอให้พนักงานนั้นนำไปเสนอลูกค้าในร้านขณะที่กำลังรออาหารอื่น นอกจากนั้นนะคะ อาหารทอดบางอย่างก็รวมอยู่ในเมนูติ่มซำด้วย คนจีนนิยมรับประทานติ่มซำร่วมกับน้ำชาร้อน ซึ่งชาวเมืองกวางโจวจะเรียกน้ำชาว่า หยำฉ่า โดยรับประทานในตอนช่วงสายของวันค่ะ พร้อมกับการพูดคุยในวงสนทนา แต่ในปัจจุบันนั้นเนื่องจากติ่มซำนั้นได้รับความนิยมทั่วโลก จึงสามารถหาติ่มซำรับประทานได้ทุกเวลาค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนสำหรับครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนเพื่อนๆรอติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย